วันนี้น้องเกมจะพามาดูจุดที่ชอบจุดที่ว้าวที่สุดในตัว Next-gen Ranger รุ่น Wildtrak หก Auto คันนี้เลยค่ะ สิ่งที่น้องเกมชอบในตัว Next Gen รุ่น Wildtrak หก Auto คันนี้เลยก็คือด้านด้านนี้เลยค่ะ จะมีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ช่องต่อไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์นะคะ ก็คือจะมีสาย Type C แล้วก็สายเสียบ ยู เอส บี ด้านนี้นะคะ แล้วก็ช่องต่อไฟบ้านด้านนี้เลย ช่องเสียบไฟก็คือไม่อันตรายนะคะ เป็นช่องเสียบไฟที่มีขนาดเล็กมากเลยค่ะ ว้าว หรูหรามากๆเลยนะคะ ตัวนี้เบาะนั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าสามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทาง และถ้าเราเดินทางไปที่ไหนไกลๆ รู้สึกปวดหลัง เรายังมีตัวดันหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เบาะสามารถปรับได้ แปด ทิศทางใช่ไหมมาดูกันเลย อันนี้คือ อันนี้คือเดินหน้านะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้ถอยหลังนะคะ แล้วก็อันนี้ดันยกเบาะขึ้น แล้วก็ปรับเบาะลง ส่วนตัวดันหลังจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวกลมๆมันจะดันหลังให้เราได้ด้วยตัวนี้เลย โอเค ทีนี้น้องเกมจะเอนเบาะแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือพิเศษสุดๆ ไป
ไปแล้วนะ ถ้าเงียบไปนี่คือหลับนะคะทุกคน ง่วง โอเค อ่า
โอเค สิ่งที่น้องเกมชอบมากที่สุดเลยในรุ่นนี้นะคะ ก็คือช่องต่อไฟที่ท้ายกระบะเลยค่ะ ตัวนี้เลย ไม่ว่าจะไปที่ไหน ไปอยู่ที่แบบในป่าเนี่ยนะ ก็คือสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เราจะมีตัวนี้เลย ช่องต่อไฟบ้าน ตัวนี้ สองร้อยสามสิบ โวลต์ สี่ร้อย วัตต์นะคะ แล้วก็ช่องต่อปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์ ตัวนี้ ให้ความสะดวกสบายมากๆเลย